เจอ Riktor No. 1ของโลกเข้าไปป่ายุโรปถึงกับโยนเกมนะบอกเลยว่าน่าเกลียดมากนะมาดูกันว่าหมูหวานของเราเล่น Riktor ไว้ได้โหดแค่ไหนทำไมป่ายุโรปถึงออกเพียงแค่ดาบฟาร์มนะมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันเลยดีกว่าบอกเลยว่าเกมนี้โคตรน่าเกลียดเลยนะสำหรับป่าของยุโรปเวกวันนะ
เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขายไอดีเกมทีไรโดนโกงทุกทีนี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
TG7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มีไอดีให้เลือกเพียบเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และใครที่เบื่อหรืออยากจะขายไอดีเกม RoV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกันเพจแท้ยอดไลค์80,000เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับ
Okay.
ถ้ามองดูจริงๆเนี่ยอีกนิดเองเนี่ยมันเป็นความต่อเนื่องนะครับไม่ได้แบบมันไม่ได้แรงแบบปุ้งปังเหมือนแรสอะไรพวกนี้นะครับไม่ได้เหมือนนาตาย่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยแอบเป็นห่วงเรื่องของ burst damage เหมือนกันแล้วยิ่งมี magic damage เยอะอยู่ด้วยครับแล้วโอ้โหเออามางัดก่อนเสีย
โอ้
flicker แน่นอนครับไม่ต้องดูก็รู้อะ
เมื่อกี้มีเซ็นเซอร์นิด้นึงเซ็นเซอร์นิดนึง
โอ เรียกว่า มาถึงนี่คลิปยังไม่ทันเอาหัวดมกันนะคริสตี้คิวบอก flicker จ๋าพี่ลาก่อนโอ้
โอ้แล้วนี่ครับไอเฟล็กฮะดึง buff ฟ้าของทีมตัวเองออกมาก่อนฮะ โอ้เราเป็นตูเลนนะครับไปเจอกับทางด้านของเทวนานะครับ
ก็เรียกว่ายิงยับเหมือนกัน นะ ซัมเมอร์เองจะมีปัญหาในช่วงแรกเพราะว่าตัวเองยิงเป็นเป้าเดี่ยวนะครับตัวนี้เข้ามา invade เลยครับมิสซันโดน stun เข้าไป3
โอ้
stack รวดครับเจ็บหนักมากครับต้องสวนขึ้นมาด้านหลังครับที่คิวอาร์โดนไปฮะโกโก้แล้วโดนจับงัดจับหมูหวานที่
โอ้
rotate ตัวเองจากด้านบนมาแล้วซัมเมอร์ครับติดอยู่กลางวงล้อมเวสบันพยายามจะวิ่งหนีออกไปครับซิริวติด stun มาตรงนี้ครับพยายามวิ่งเข้ามากลางวงล้อมพยายามเก็บได้สักคนหนึ่งแต่เก็บไม่ไหวครับ โอ้โหไม่ไหวอย่าฝืนก็โดนเก็บไปถึง2ตัวใน fight นี้ครับสำหรับทางโนวายุโรปฮะ
โอ้ยแต่เมื่อกี้ซัมเมอร์กับมิสเตอร์ซันนี่ก็เกือบอยู่เหมือนกันนะฮะ
รอแร่เหมือนกันรอแร่มากๆฮะ
โอ้เราเก็บได้ไปก่อนนะครับ2 kill รวดๆครับจากทางทีมโตต้าในบ้อลคอมป้าต้องชมหมูหวานนะที่เขามาเติมเลนไวมากนะ
โอ ก็ด้วยความเป็นริกเตอร์แหละนะในการเปลี่ยนธาตุของดาบทีนึงเนี่ยก็วิ่งไวทีนึงนะแล้วตัวเองเนี่ยขึ้นมาเป็นรองเท้าชิ้นแรกเลยเพราะนั้น rotate lane ไวมากๆครับ
มาจ้าเกมนี้บอกเลยว่า ตัด creep เลนก็สู้ไม่ค่อยได้ไปเติมเลนก็ไม่เร็วอีก
ใช่ฮะ โอ้แล้วยิ่งทีมเนี่ยเป็นตัวเวทค่อนข้างเยอะไม่รู้ว่าจะเป็นโคโค่หรือว่า ทางมาจ้านะที่อาจจะออกเป็นซอริงออร่า นะครับเพื่อมาช่วยเสริมเพิ่มเติม damage ในการ burst damage หนึ่งตัวนะครับ
โอ้เราเปิด
มังกรตัวแรกครับเปิดมาแบบนี้ฮะโคโค่เดินเอาหน้าไปเช็คฮะโอ้ยิงแทบไม่ลดเลย
อยู่ดีๆก็โดนมือตบหน้า
เล่นค่อนข้างยากครับแบบนี้ เลยบัฟเกิดขึ้นมาก็มาแล้วฮะมากรูกันทันทีครับสำหรับ โตโยต้าไดมอนด์คอบราครับ
ผมว่าจุดในเกมนี้เนี่ยก็น่าจะเหมือนเกมที่แล้วกับการที่ป่าทีมไหนเนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายกว่ากัน เพราะว่าอย่างที่เรารู้อนาคตเนี่ยถ้ามันทำไม่ได้เลยเนี่ยมันจะยากโอ้โหงัด
แล้วงัดสองงัดอีกหนึ่งทีโพสจะตายเอาแล้วเปิดอติพร้อมเลยหายครับโอ้เข้าไปเรียกว่าฝ่าดงวัยรุ่นแต่ออกมาอย่างเฉิดฉายครับหมูหวาน
1-3นะครับเมื่อกี้เสยทีเดียวนี่บอกเลยว่าตกใจกันทั้งทีมอะ
โอ้ หมูหวานบอกจังหวะเมื่อกี้เนี่ยมา5ค่าก็ตบเรียบ โอ้
มันเป็นตัวแบบนี้ครับนี่ขนาดเขาก็ nerf damage ลงมาแล้วนะ
อะไรงัดต่อไม่รอแล้วนะ มาอะไรเราจะสวนคืนมา Executioner Blade แต่ไม่ตายจ้ามาสิ แล้วดีทาริเอตครับลดแหมลด damage เป็น immune damage ไปไม่โดนฟิกเกอร์ตามมาแล้วตรงนี้ครับ
โอ้ฟิกเกอร์
เปลี่ยนธาตุดาบหลบออกไปก่อนจบมาแล้ววิ่งหนีออกไปแต่โดนยิงอยู่ยังไม่ตายออกไม่ได้
อุ้ย
หลอดเลือดดำนึกว่านินโลหิตแต่ว่ากลายเป็นทางด้านของไอเฟกที่โดนสวนไปแทนนะ
โอ้จังหวะเปลี่ยนท่าแล้วหลบแบบดิจิตอลนะเมื่อกี้
โอ้โหจุกซ้ายจุกขวาครับคือ damage แบบตีธรรมดาของ
ก็ตายได้อะ
มาจ้าเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วแหละนะแต่แบบโอ้โหหมูหวานนี่เหลือเลือดน้อยแล้วน้อยอีกครับแต่ไม่ตายสักทีครับมาแคม
โอ้ยด่ากันดักฮะ
ป์เดทแคมป์อะเดทแคมป์มานี่เกี่ยวมาคุยกันก่อน Dark Dominion มาชุดใหญ่ยิงอัดเข้าไปยังไม่ตายกด
โอ้หลบได้
Unbreakable เป็น immune damage ครับแล้วหลบออกไม่ได้ด้วยครับเปิด ulti เข้ามาโคโค่กำลังจะตายต้องถอยมาแต่โดน ulti Arrow Chaos อะ โอ้
ยิงทะลุกลางหลังอะไปถึงหัวใจครับจังหวะดอกธนูเมื่อกี้
จะรอดออกมาแล้วครับโคโค่คือความคิดดีแล้วนะครับแต่ว่าไม่สามารถข้ามไปซันได้ครับตอนนี้โดนตบโดนยิงฟรีอยู่ครับกิสลี่คิวและต้องเสีย flicker อีกหนึ่งครั้งอะ
เอาแล้วหมูหวานไปแล้วฮะตัดคีปแล้วครับส่วนด้านล่างครับซัมเมอร์รอยฟรีจังหวะนี้
โอ้สองแรงแข็งขันครับสอง carry ฮะ
ให้
ตีป้อมสบายครับเวสวันเข้ามาตรงนั้นแต่ทีมงานด้านหลังมาก็บายจ้าก็ไม่อยู่แล้วครับเอาไปเลยครับพี่ครับขอโทษครับ
รู้สึกว่า damage ของตัวด้านแลมบอคอมบ้านี่เป็นผู้หญิง3คนนะฮะให้ผู้หญิงทำงานไปเดี๋ยวผู้ชายแท้งให้เอง
ใช่ พวกนี้นี่สิงโตไงเป็นแบบให้ตัวเมียออกล่าเหยื่อตัวผู้นี่รอกินอย่างเดียวเป็นเสือนอนกิน
อ๋อ นึกว่าเป็นช้างก็เป็นช้างเท้าหน้านะ
นะ อ๋อทางเขาหน้า
เดี๋ยวนำให้
อ๋อ
พวกเธออยู่ข้างหลังไว้
โอ้
อุ้ย
โอ้เรายิงมาโอ้โหชุดนึงนี่ครึ่งหลอดเลยนะครับ อีกนิดเองก็ต้องระวังด้วยเนี่ย
โอ้แล้วตัวอีกนิดนี่ไปออกรองเท้าลด cooldown เนี่ยครับแสดงว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีการป้องกันอะไรเลยฮะ
เพียงก็จะมีเนี่ยหลังจากที่ขึ้นเกราะเล็กมานะครับ Light Armor คงจะเป็นอาโกนี่แหละนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ว่าไงเราดึงไม่โดนด้วยโดน damage เต็มเต็มแทนก็ตายครับยูซี่คิวฮะแล้วไอเฟกครับโดนไล่มาต้อง Ghost Walk หนีไปกินแค่เรา Arrow Chaos มาแต่ไม่โดนนะแต่ไม่เป็นไรครับแล้วไงใครแคร์เพราะทีมงานเราเยอะกว่าพอไถดันเข้ามาเปิดธนูยิง slow มาติดขี้ไปหนึ่งทีเกือบตายครับโพไซดอน
ผมเชื่อว่าตอนนี้กริซลี่คิวน่าจะเข้าใจหัวอกของอิสราเอลแล้วกับการที่เกี่ยวแล้วเจออิฟเน็ตเป็นยังไงฮะ
นะ โอ้โห
โอ้แล้วโคโค่อยู่ตรงกลางฮะ
หวานอ้อมมาแล้วตีไปหนึ่งทีครับโดนลุมสกรรมยำเท้าหายไปทันทีครับแล้ววาร์ป วาร์ปอย่างนั้นวาร์ปอย่างนั้น
เอาดอกบัวไปกิน
โอ้แล้วด้านบนก็ยิงฟรีครับซัมเมอร์ได้ tower ด้านบนไปด้วยครับ0-9เลยครับตอนนี้การเงินนำไป 6,000 นะ
โอ้โหแล้วดู damage ของโพไซดอนนะปาใส่อิสราเอลแทบที่จะไม่ลดคือการออก item ตอนนี้นี่ง่ายมากฮะออกรองเท้าการซีซีชิ้นแรกก่อนเลย
โอ้โห เล่นลำบากเลยครับ
โอ้แล้วเกี่ยวมา
ดึงมาขอสักตัวขอสักตัวที่มีใครอยู่ในนั้นก็ได้ โอ้ย ก็ยังฆ่าไม่ได้นะครับมิเตอร์ซันยัง flicker หนีออกมาได้อยู่นะ
โอ้แล้วหมูหันเอาอีกแล้วฮะ
มาไหมมีไหมเก็บ creep ไหมเก็บ creep ไหม จะเก็บ creep ไหมรออยู่นะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
เอาไง
มาไหมไอ้เด็ก เฮ้ยจับป่าเฮ้ย
เอ้ย
ulti รอด้วยแล้วกด Ghost Walk ไปครับโอ้ต้องเสียทั้ง flicker ทั้ง Ghost Walk เลยครับมันอยู่ไม่ได้ครับแถวนี้มันเถื่อนนะ ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ครับแล้วกิซซี่คิวโดนไล่มาข้างหลังมา slow หนึ่งทีซัมเมอร์ยิงเนเจอเรียมาถ้าติด stun นี่มีงานงอกแน่นอนนะฮะ
เมื่อกี้นะอาจจะขาดประมาณ2ถั่ว
โอ้
โอ้เราเดินเกมแบบต่อเนื่องโตต้าในมาคอป้าครับ
แล้วดู item ชิ้นแรกของซัมเมอร์ด้วยครับ
โอ้โห
คลิปแซงตีฮะเพราะว่าดูแล้วฝั่งนู้นเนี่ย
ไม่มีความอึดเลย
ยิงถ้าคลิกทีนึงนี่สะดุ้งฮะหลังนี่น่าจะโอ้โหหายไปแถบฮะ
โอ้โลเกตเกมนี้สบายฮะ คือแบบยังมีอิสระในการเดินเหมือนเดิมนะแต่เวสวันนี่สิแม้ว่าความพลิ้วไหวของพี่แกเนี่ยจะไวก็จริงแต่ damage ที่แกออกเนี่ยไม่ค่อยได้เพิ่มเติมเลยฮะ
แล้วด้วยความที่เกมนี้บิวมาเป็นโซลิเวอร์ด้วยนะครับทำให้คือ damage มันจัดจริงแต่ว่าการเอาตัวรอดใน fight หรือว่า จังหวะที่รอ skill cooldown เนี่ยก็น้อยลงเพราะเลือดไม่พอนั่นเองแล้วของขวัญครับในป้อมแท้ๆโอ้โหหน้าบ้านพี่ก็ไม่เว้นเหรอครับ
โอ้ โอ้จังหวะยกศอกแล้วพุ่งเข้าไปนี่บอกโคโค่วันนี่เอาชีวิตผมไปเลยฮะ
นะฮะ เชิญครับพี่เชิญครับอยากทำอะไรทำเลยครับพี่
แต่ในเกมนี้เนี่ยเหมือนว่าโนวายุโรปเนี่ยจะมีข้อหนึ่งที่ได้เปรียบนั่นก็คือการกัน creep นะฮะ ว่าอิงนี่เนี่ยก็ยังสาด skill ดีๆอยู่
แต่ว่าเรื่องของทุนนิยมมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆครับเกตไม่ตายแต่เป็นทางด้านของกิสลี่คิวที่ตายไปแทนครับติดอยู่กลางวงแล้วพยายามจะสาด skill เข้าไปเกตตายจนได้แต่ก็ต้องแลกกับไอเฟกไปด้วยครับ
โอเคตาย โอ้โหเรา creep lane นั้นไม่มีด้วยตรงกลางฮะ
โอ้โห
อ้าวแต่นี่ครับ25วินาทีครับ Dark Slayer จะเกิดขึ้นมาครับ
เดินไปก่อนฮะ วันครับแล้วด้านบนเองก็ creep ไหลมาน่าจะมีโอกาสได้ tower สูงครับ
โอ้แล้วหมูหวานเกมนี้นี่คือชิวจัดนะฮะเอาโลเวกวันโดนเลยครับด้านล่างโอ้หน้าแดงแป๊ดเลยฮะ
โดนไปเยอะครับคือออกบ้านไม่ได้ตอนนี้นะฮะเป็นช่วงเคอร์ฟิวฮะ โอ้โหมีพวกชายฉกรรจ์แบบยืนดักล้อมอยู่เต็มบ้านไปหมดเลย
เคอร์ฟิวนี้ไม่ได้โดนจับนะฮะโดนฆ่าเลยนะฮะ
<laughs> ใช่ฮะเรียกว่าไม่มีการสอบปากคำหรือว่าจับเป็นอะไรทั้งสิ้นนะ โอ้จับตายล้วนๆ
โอ้แล้วแล้วครับ Dark Slayer เกิดแต่ผมจะอู้แล้ว
มานี่มานี่มันหลายทีแล้วโอ้ยอะไรนักหนาตบสองมาแล้วโดนยิง
เปิดทัวร์
แล้วเปิดเดเจอร์เรียมายิงสายคือเอลเคออสมาไม่โดนปาดเข้าไป skill โดนหนึ่งทีมิสซันเองต้องถอยออกมาก่อนครับ
ไม่ดู
creep ไม่มีแล้วฮะ
โอ้บิตเตอร์ซันเมื่อกี้นี่เสียวนะ
ไปครับเปลี่ยนไปแล้วโอ้โหฮะโดน damage ของมิสซันแล้วต่อด้วยบูหวานหายไปเลยครับโอเซรติดอยู่กลางวงล้อมก็จะตายต้องถอยออกมาอยู่ก่อนนะแล้วหมูหวานเองเข้าไปตรงนั้นนานครับต้องรีบถอยออกมาเหมือนกันครับ
โอ้เรา flicker หนีรอดออกมาได้แต่ตอนนี้เนี่ย Dark Slayer ก็ยังสามารถมาเก็บได้ครับแต่เหมือนทีมไทยฮะ
คนเยอะกว่าฮะ
อยากจะย้ำเรื่อยๆฮะ
โอ้คนเยอะกว่าครับรีบบีบครับเพราะว่าซัมเมอร์เองถ้า creep เข้าป้อมในระยะหนึ่งก็ยิงฟรีอยู่แล้วฮะ
ดอกเดียวพี่แกก็เอานะฮะ
โอ้โห เรียกว่า เอาไว้ก่อน ต้องเอาไว้ก่อน
เอาให้คุ้มเอาให้คุ้ม
นิดๆหน่อยๆเอาไว้ก่อนช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีอะไรเก็บได้ก็เก็บนะทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็ทิ้งไป
ยังไงเนี่ย
1-13ครับการเงินห่างกัน 10,000 เรียกว่าโนวายุโรปเองเนี่ยเล่นยากมากจริงๆแล้วการที่เป็นทีม ในแบบเป็น laning ด้วยนะ พอไม่ได้ snowball แล้วโดนเก็บหนักขนาดนี้เนี่ย เล่นยากมาก damage อาจจะไม่พอเลยพยายามจะบิ้วขึ้นมาเป็นของที่ยืนใน fight ให้ได้นานที่สุดแต่ว่าเงินที่ห่าง10,000เนี่ยบอกเลยว่าของแบบนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะยืนได้นานครับสำหรับทางโคโค่ฮะ
ใช่ครับคือความเก่งกาจของตัวเองคือการเก็บ stack ได้แบบเร็วๆแล้วสามารถไหลต่อด้วย Thunderbird ได้แต่
ใช่
เราเห็นว่าเกมนี้เนี่ยเขายังไม่ได้ฆ่าใครเลยอะ
อ้าว flicker เข้ามาแล้วจับได้มิเตอร์ซันไปตามไปชุดใหญ่ไฟกระพริบเข้ามาเก็ตเกือบตายครับถอยไปก่อนโกสวอล์กมาไม่ถึงด้านหลังครับเดี๋ยวจะเรียมดักโซนเอาไว้ครับอิสริดิวครับพยายามจะรับ
โอ้
damage ด้านหน้าโดนรับไป 3-4 ตัวเวสต์โดนยิงสวนขึ้นมาตายเฉยเลยโอ้จับไปฆ่าเขาแต่กลายเป็นการ
โอ้โห
gank ตัวเองซะอย่างนั้นครับโอ้ซัมเมอร์บอกก็มาดิครับโอ้เห็นผมไม่มีตัวช่วยแต่ damage ผมเนี่ย over 9,000นะฮะ
โอ้แล้วปล่อยเดรกบอลเดสเตอร์แล้วฮะจังหวะนี้ป้อมกลางเสียไปแล้วอะ
แล้วไหลเข้ามาครับกิลลี่คิวโดนตบเข้าไปครับดึงใครไม่ได้ด้านบนก็โดนดันอยู่ครับเกตดันมาฮะตรงกลางมีซัมเมอร์ที่รออยู่แล้วครับ ไทดอนฮะ เหลืออยู่2คนกับกริซลี่คิวครับไม่รู้จะกันไงคีมันไหลเข้ามาขนาดนี้กริซลี่บอก bye ยอมเถอะเพื่อนมอบเถอะครับมันไม่ไหวแล้วครับลาก่อนครับและเรียบร้อยครับโตโยต้าคอบราครับเอาชนะไปได้2-0เกมฮะ
จบเกมที่2ฮะภายใน10นาทีต้นๆเท่านั้นนะครับ
โอ้โหเกมนี้ที่กล่าวว่าเล่นง่ายกว่าเกมที่แล้วนะครับความลื่นไหลในเกมแล้วก็เรื่องของ laning ที่ draft มาแล้วเป็น draft ที่ได้เปรียบในเลนทั้ง3เลนเลยแล้วทำได้ตามนัดหมายด้วยครับ
คือดับสุดท้ายเนี่ยเรียกว่าเป็น surprise pick ที่ดีมากพอเห็น
อย่างที่ผมกล่าวไว้ก็คือ J Team นะครับก็เคยเล่นแต่ว่าในยุคนั้นกับยุคนี้เนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันนะครับแล้ว เว็กซ์วันบอกว่า
รองเท้าไม่ต้องมีตีเปล่าก็วิ่งได้
<laughs> นะฮะเป็นผู้ดี
ครับ
นะฮะ แม่เรียกว่าเท้าเปล่าครับเป็นผู้ดีเก่าต้องแบบเดินเท้าเปล่าขึ้นบ้านอะไรประมาณนี้
เราเหินได้เหินได้เหินได้
อ๋อ นะครับก็เล่นลำบากจริงๆแหละ